แม่ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัย หนูเบื่อบ้านนอกคอกนาหยักแยงปลาร้าและกลิ่นโคลนสาบควายดาวเบื่อชีวิต country อยากไปอยู่ city เป็นดาวมหาลัยอย่างหนูมันต้องอยู่กรุงเทพถึงจะตรงคอนเซ็ปต์ที่ดาวตั้งไว้อะ
ว้าวโอ้บรรยากาศสดชื่น แจ่มใสที่ลอสแองเจลิสไว้นะ
ไหวครับนายแม่
โอ้อืมเออบอดี้การ์ดมื้อนี้แม่ยาใส่ลูกสะใภ้ดีเด่น ลูกสะใภ้แม่ยายเต็มสิบลูกแม่ยายเลิศ ลูกสะใภ้เกรดเอเกรดส่งออกเกรดมิชลิน ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
บ่แม่นนะครับ
ฮะ
นายแม่ใส่แม่ยาไปเลี้ยงควายเด้อครับ
นายแม่ ใส่แม่ยาไปเลี้ยงควาย
แม่นครับ
Buffalo Oh my god แม่ยาคือหัวจะคว่ำแท้ Let's go ไปเบิ่งแม่ยากัน
โอ้ยลูกสะใภ้บ้านข่อยนี่ละขี้ข้านขี้ข้านบ่ฮู้จักเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าล้างถ้วยล้างซ้ำก็บ่ล้างขี้ข้านข้างหลายใส่แม่ยาไปหาเลี้ยงควายถ้วยซ้ำก็บ่ก็บ่ล้างลูกก็บ่เลี้ยงเอ้ยจักไปหาเล่นทางไหนบ่สะใภ้บ้านข่อยแม่อยู่ทางไหนเหลวเห็นลูกสะใภ้บ้านข่อยบ่เห็นบ่เห็นสะใภ้ข่อยจักเที่ยบ่ตุเจ้านั่นน่ะไปทางใด
โอ้โอ้บอดี้การ์ด Oops ว้ายแม่ยา mother in law and the buffalo in กลางทุ่งมหาสารคามกลางทุ่งนากลิ่นโคลนสาบควาย ดาวไม่ชอบดาวรับไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวตนของดาว อิ๊วดาวไม่ชอบจริงๆเลยค่ะเอ้ยนั่นเดี๋ยวแม่ยาแม่ยาแม่ยา
โอ้ยเลี้ยงควายตั้งแต่เช้าเท่าค่ำหัวก็สอดมา
เฮ้ยบอดี้การ์ดแม่ยาคือโกรธแม่ยาคือพิโรธแท้แม่ยาคือสิบ่ให้คอยสบอบอดี้การ์ดให้จังไดเนี่ย
ต้องให้เราเลี้ยงช้างนำครับ
เรื่องสร้าง
อยู่ไสล่ะสร้างสร้างมันเป็นตัวจังไดล่ะสร้างอยู่ไสล่ะสร้าง
นี่แม่ยาสร้างเสือกหนึ่งแม่ยากินแล้วนี่แม่ยาสิมีแห้งอารมณ์ดีแม่ยาเอาบอดี้การ์ดไปให้เรานั่นๆเอาไปให้เราไปไปเออเออเออไปไป
โอ้ยได้สร้างเสือกหนึ่งก็พอดีนั่นล่ะบัดที่นี่สิพากันไปไสก็ไปรถเด้อจ้า